ที่ลูกค้าเห็นนี่สองชุดนี้ก็คือชุด สิบแปด บี วี กับ Order หก นะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลอะไรมากที่สุดครับเนี่ย ก็สงกรานต์ใกล้เข้ามาถึงแล้วสาดน้ำกันนะ สิบแปด บี วี แต่กลาง สิบห้า นะ กลาง สิบห้า กลาง สิบห้า นี่ตู้โรงแรมนะ ตัวนี้ก็ยังเป็นตู้เอ่อสิบแปด Order หก ก็เป็นกลาง สิบห้า เป็นตู้โรงแรมเหมือนกัน เฮียก็เอามาให้ให้ลูกค้าเลือกสองรุ่น อย่างถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆไกลๆ ลูกค้าก็ต้องก็ต้องเป็นออเดอร์หกตัวนี้ฮะคาราโอเกะร้องเพลงออเดอร์หกแต่ลูกค้าชอบสายโหดรถสไตล์รถแห่เบสหนักๆ ก็ต้องเป็น บี วี เป็น สิบแปด บี วี นะลูกค้า ถ้าลูกค้าไปจัดงานนะ ถ้าลูกค้าจัดงานลูกค้าก็ต้องนึกถึงเป็นชุดอย่างเงี้ย เป็นชุดที่ว่าครบเซตเลยนะลูกค้า ครบเซตเลยจะเป็นชุด rack นะ จะเป็นชุด rack ถ้ามีทั้งมีไมค์ลอยคู่ จะอยู่ในกล่องนี้เลยนะ ลูกค้าไปจัดงานได้เลย ปกติไอ้ชุดที่เริ่มต้นนะลูกค้า ชุดเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีก็จะมีแค่แค่ตู้สองใบนะ ตู้เบสสองใบ เสียงกลางสองใบ แล้วก็ power หนึ่งตัว pre หนึ่งตัวนะ ไม่ได้อยู่ใน rack นะ ไม่ได้รวมใน rack นะ เป็นชุดที่เริ่มต้นเลยนะลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปออกงานร้องเพลงเป็นคาราโอเกะก็จะมีไมค์มีไมค์มีรางปลั๊กนะ เสร็จจะอยู่ในก็อยู่ในตู้ rack นี่นี่เลยนะ ยกไปออกงานยกย้ายสถานที่นะ ลูกค้าก็ยกง่ายนะ ลูกค้ามันเป็นหูเหล็กนะ ลูกค้าเนี่ยนะยกค้าเนี่ยยายต้อยก็ยกคนเดียวได้นะ ลูกค้างานไม่ใหญ่งานเล็กงานเล็กก็ได้นะ แต่งานใหญ่เนี่ยงานใหญ่นี่ชุดสิบแปดเนี่ยชุดสิบแปด สองคูณสองนี่มันมันครอบคลุมถึงได้เป็นร้อยร้อยคนเลยนะโต๊ะจีนนี่เป็นเป็นหลายสิบโต๊ะเลยนะก็อย่างชุดสิบแปดเนี่ยงานเล็กก็ได้นะ งานใหญ่ก็ได้นะ ก็คือชุดนี้เลยฮะชุดสองคูณสอง สิบแปดเลย งานคนไม่เยอะนะสิบยี่สิบคน ลูกค้าก็หมุนลูกบิด volume เนี่ยมันก็แค่ครึ่งเดียวก็ดังลั่นแล้วนะก็ก็คือดังละแต่ถ้าลูกค้ามีงานใหญ่ลูกค้าก็เร่งได้ตามใจชอบเลยนะ เพราะว่าเร่งไปนะไม่ต้องกลัวพังนะ เพราะว่าเฮียต้อยรับประกันเครื่องอะไรอยู่แล้วหนึ่งปีนะ อย่างตามบริษัทนะจะซื้อเป็นจะซื้อไปเปิดงานให้ลูกน้องนะ เปิดไปใช้งานนะ จะให้จะให้บริษัทของเฮียนะ บริษัทนากาชิเปิดใบกำกับภาษีก็ได้นะ เพราะว่าก็มีเข้ามาซื้อเยอะเหมือนกันตามบริษัทนะ เพราะว่าเพราะว่าคนตามโรงงานตามบริษัทคนเขาเยอะเขาจะมาเขาจะนิยมใช้ใช้ชุดเนี้ยใช้ชุดสิบแปดเอาไปใช้งานส่วนตัวมันก็ยกได้สะดวกสบายนะ ยกได้ก็ขึ้นรถกระบงกระบะได้ แต่ถ้าเป็นเป็นสี่คูณสี่มันก็จะลำบากมันก็คือสี่คูณสี่เนี่ยมันก็จะเป็นตู้สี่ใบหลายชิ้นหน่อยนะกับเบสสี่ใบเสียงกลางสี่ใบก็เป็นสี่คูณสี่มันก็จะจะเคลื่อนย้ายลำบากหน่อยให้ลูกค้า ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเอ่อเป็นชุดที่ยอดนิยมเลยนะฮะยอดนิยมสำหรับลูกค้าเลยนะลูกค้าก็สั่งสั่งให้จัดชุดอย่างนี้เลยฮะเป็น rack ที่หูเหล็กเป็นมุมสแตนเลสนะชุดจากที่เฮียต้อยทำเอง ข้างหน้าก็จะเป็นรางสไลด์เนี่ยเป็นสไลด์ยึดน็อตเรียบร้อยนะ อย่าง power เนี่ย power เฮียต้อยก็ใช้ เป็นแบรนด์นากาชิเลยนะของเฮียต้อยเองเป็น เอ็น เค สามหก นะรุ่น เอ็น เค สามหก เอ็น เค สามหก ก็คือเฮียต้อยทำสี่คูณสี่อยู่นี่แหละสิบแปดได้สี่ใบสิบแปดโค้งปั๊มนะดอกพันวัตต์ได้สี่ใบนะโค้งปั๊มอิ่มๆเลยแต่เฮียต้อยก็มาทำเป็นสองคูณสองก็คือใช้ power ตัวเดียวกันขับสิบแปดได้เต็มที่เลยนะสิบแปด สี่ใบโค้งปั๊มสิบแปด สี่ใบเลยนะดอกพันวัตต์แต่เฮียเอามาทำเป็นสองคูณสอง สิบห้า สิบห้าเสียงกลางสอง สิบแปด สิบแปดเบรกสองนะลูกค้าเอ่อเฮียก็เอามาจับคู่กับปีนะเพราะว่าปีจะมีบลูทูธกดไปที่โหมดก็คือเป็นบลูทูธในตัวนะเล่นบลูทูธได้แล้วก็เล่น ยู เอส บี ก็ได้นะเฮียก็มาจับคู่กับ power เนี่ยกับ power กับปีนะลูกค้าหลายหลายคนถ้าว่าทำไมอ้าวเฮียต้อยทำไมลงเฮียต้อยทำไมไม่ถึงใช้คอร์สนะคอร์สมันก็ ปีนี่มันง่ายฝ่านะในในในตัวปีแล้วเนี่ยจะมีอยู่เชื่อม ยู เอส บี เชื่อมเชื่อมการ์ดเชื่อมโทรศัพท์บลูทูธเข้าไปได้เลยนะอย่างคอร์สนี่ไม่มีคอร์สเราก็ต้องมาเพิ่ม mix อีกตัวหนึ่งอย่างคอร์สถ้าคนเล่นไม่เป็นมันปรับเสียงไม่เป็นเสียงกลางแหลมก็ปรับมันสู้ปีไม่ได้ฮะปีปีปรับง่ายฝ่านะลูกค้าเฮียต้อยถึงได้เลือกใช้เป็นปีนะอย่างด้านนี้นะด้านนี้ก็คือเป็นด้านเสียงนะด้านเสียง ลูกบิดลูกบิด volume ลูกบิดตัวใหญ่ก็คือเป็น master master ควบคุมเสียงทั้งหมดนี่แหละลูกค้าก็เฮียต้อยแนะนำไว้ที่เที่ยงก่อนนะแล้วสามปุ่มเนี่ยก็จะเป็นเบสนะฮะเป็นเบสเป็นเบสทั้งสามปุ่มเลยลูกค้าก็ลองปรับดูแต่ว่าเฮียต้อยแนะนำเอาไว้เที่ยงก่อนถ้าลูกค้าชอบเบสมากเบสน้อยลูกค้าก็ลองลองลองปรับเพิ่มปรับน้อยลองดูนะแต่ไอ้ถัดมาเป็นปุ่มที่ปุ่มนี้ก็คือปรับเสียงกลางนะปรับเสียงกลางแล้วก็เอาไว้ที่เที่ยงก่อนลูกค้าชอบมากชอบน้อยก็ลูกค้าก็ลองปรับดูนะปุ่มนี้ก็ปรับเสียงแหลมลูกค้าก็เอาเฮียต้อยก็แนะนำไว้ที่เที่ยงก่อนนะลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ขยับไปนะ อย่างปุ่มสุดท้ายเนี่ยก็เป็น volume ของเสียงนะ volume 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 เสียงลูกค้าก็คือยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเป็น volume ตัวลูกแล้วกันเพิ่มเสียงนะเพิ่มพลังเสียงเพิ่มมากเพิ่มน้อยลูกค้าก็ลองปรับดูนะค่อยๆปรับไปค่อยๆใช้ไปอย่าง power เนี่ย power ตัวลูกบิดตัวแรกเฮียต้อยก็มาทำเสียงกลางนะเสียงกลางลูกค้าก็ปรับไปที่บ่ายหนึ่งบ่ายสองได้นะลูกตัวลูกบิดตัวตัวนี้ตัวฝามือตัวฝามือเนี่ย ก็ก็มาทำเป็นเบสนะทำเป็นเบสนะลูกค้าก็ลองปรับเสียงดู ลองปิดก่อนนะถ้าปิดลูกค้าก็ค่อยๆหมุนนะเสียงกลางเอาขนาดไหนลูกค้าก็แล้วแต่นะเสียงเบสขนาดไหนลูกค้าก็ลองปรับดูนะอย่างเฮียต้อยจะลองเสียงให้นะลองเสียงเฮียต้อยจะเอาไว้ที่เที่ยงหมดเลยนะเอาไว้ที่เที่ยงหมดเลยแล้วก็ลูกค้าลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงนะเฮียต้อยจะปรับไว้ที่เที่ยงในกลางหมดเลยนะเดี๋ยวเฮียจะเปิดเปิดเพลงนะใช้เพลงเดียวกันเลยนะเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ลูกค้าฟังเลยนะว่า ระหว่างสองรุ่นเนี่ยสิบแปด อาร์ สิบแปด บี วี กับสิบแปด Order หกเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะเดี๋ยวเฮียจะเปิดให้ลูกค้าฟังดูเลยฟังกันแบบ หน้าโรงงานนี่เลยนะเดี๋ยวเรานะเดี๋ยวเฮียจะเปิดให้ ต้นพริก มะเขือ เอาไว้จิ้มน้ำพริก เอาใต้ต้นมะขามเนี่ยร้อน ต้นมะต้นมะขาม อันนี้เป็นร้อยเมตรนะลูกค้า <laughs> เป็นเป็นสิบแปดออเดอร์หกนะแสงเข้านะเอารถเป็นล่ม สิบแปดออเดอร์หกเลยให้ลูกค้าเนี่ย เดี๋ยวจะต้อยจะเปรียบเปรียบเทียบเสียงให้ลูกค้าฟังว่า เอ่อสองคูณสอง บี วี กับออเดอร์หกแต่ตอนเนี้ยจะต้อยเปิดเป็นออเดอร์หกอยู่ ใต้ต้นมะขามเลย เนี่ยร้อยเมตรเลยนะลูกค้าสบายสบายนะสิบแปดจัดงานโต๊ะจีนได้ร้อยโต๊ะเลย สิบแปดสิบแปดลูกค้ามันก็จะนุ่มๆลอยๆนะ เป็นถ้าถ้าเป็นตู้สิบแปดอ่ะ จะออกนุ่มๆลอยๆอย่างเงี้ย ถ้าเป็น บี วี ก็จะกระแทกหน่อยเป็นรอบเป็นพวกรถแห่ เฮียต้อยอย่าเปรียบเทียบเดี๋ยวไปเปิดของ บี วี นะแล้วก็เฮียต้อยอย่าเดินมาจุดเดิมนะใต้ต้นมะขามนะลูกค้าไปไปเปิด บี วี กันไป
Fifty, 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 fifty,
อันนี้เป็น สิบแปด บี วี นะ สิบแปด สิบแปด บี วี ตัวนี้เป็น สิบแปด บี วี เบสก็จะกระหนักหนักหน่อย จุดนัดพบใต้ต้นมะขาม หนึ่งร้อยเมตร อ่าตัวที่เฮียต้อยเปรียบเทียบตัวเนี้ยที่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 เปิดอยู่นี่นะ ก็เป็น สิบแปด บี วี นะ เสียงกลางโรงแรม เสียง สิบแปด ก็ จะออกหนักๆหน่อย กระแทกกระแทกหน่อยนะ ถ้าลูกค้าชอบกระแทกก็เป็น สิบแปด บี วี ร้อยเมตรนะร้อยเมตร ประมาณร้อยเมตรอะไม้ก็เฮียต้อยก็มาลองตรงเนี้ยอย่างไม้ที่อยู่ในชุดเนี่ยเออที่ที่จับชุดเนี่ย เป็นตัวที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็ขนาดนี้ฮะเฮียต้อยที่เดินเดินมาลองให้ลูกค้าดูก็ขนาดนี้แหละ สัญญาณได้แค่เนี้ย นี่เป็นตัว ชุด สิบแปด บี วี มะเขือเมื่อวานเด็ดไปกินน้ำพริก ปลูกมะเขือพริกกินเอง อย่างไม้เนี่ยลูกค้าถ้าลูกค้ากลัวกลัวจูนสัญญาณไม่ได้ใช่ไหมจูนสัญญาณไม่เป็นใช่ไหมก็อย่าง ก่อนส่งไปเนี่ยทางโรงงานก็จะจูนให้เสร็จเรียบร้อยหมดเลยลูกค้าไปถึงก็เปิดร้องเพลงได้เลยรางปลั๊กนี่คือสำคัญนะอย่างสะดวกสบายเนี่ยในการปิดที่เบรกเกอร์ตัวเดียวแต่ว่ามันก็คือมีความปลอดภัยด้วยนะก็คือไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตไฟอะไรเขาเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัดนะไฟลัดวงจรเขาก็จะตัดเลยนะควบก็ปลอดภัยทั้งหมดเลยฮะลูกค้าปลั๊กตัวนี้สำคัญนะตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จโทรศัพท์ได้นะแล้วสองสองรูนี่ก็เป็นเสียบปลั๊กอย่าเอาพัดอย่าเอาพัดลมมาเสียบนะเสียบเสียบเชื่อมโทรศัพท์มือถือได้เชื่อมโน้ตบุ๊กได้นะลูกค้าสองปลั๊กนี่ power นี่นะลูกค้าก็เปิดทิ้งไว้เลยนะสวิตช์ power ลูกค้าเปิดทิ้งไว้เลยนะลูกค้า ทุกสวิตช์ทั้งหมดเนี่ยลูกค้าเปิดทิ้งไว้เลยแต่ลูกค้าก็ควบคุมที่สวิตช์ เบรกเกอร์เบรกเกอร์ที่รางปลั๊กเนี่ยตัวเดียวแต่ก่อนก่อนลูกค้าจะปิดจะเปิดนะเฮียต้อยก็แนะนำให้ปิด ลูกบิดเนี่ย power นะเฉพาะ power นะปิดเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาปิดที่ไอ้ที่เบรกเกอร์นะเบรกเกอร์ตัวตัดไฟนะถ้ายังไม่เคยใช้รางปลั๊กนะเบรกเกอร์ก็คืออะไรก็คือเบรกเกอร์ก็คือว่า ควบคุมทั้งหมดเลยนะควบคุมปลั๊กทั้งหมดเลยถ้าว่าปลั๊กทั้งหมดจะมาอยู่ที่ข้างหลังตัวรางไปไอไอตัวรางปลั๊กเลยนะก็เบรกเกอร์ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าลูกค้ามือใหม่ๆก็ลูกค้าก็ดัดฝักผลักผลักมาด้านทางขวามือนะด้านขวามือก็คือเปิดถ้าลูกค้าปิดก็ผลักกลับมาด้านซ้ายมือนะอันนี้ก็คือปิดนะลูกค้าขวามือปั๊บ มันก็จะเปิดระบบเครื่องทั้งหมดเลยนะเปิดระบบเครื่องทั้งหมดเลย ถ้าถ้าปิดถ้าลูกค้าปิดผลักมาด้านซ้ายมือเขาก็จะปิดจะปิดระบบทั้งหมดเลยนะทั้ง power ทั้งปีทั้งไมค์ทั้งอะไรอยู่ในตู้เนี่ยก็จะปิดไปตัดไฟทั้งหมดเลยเออมันปิดได้ยังไงนะลูกค้าลองดูด้านหลังนะ ลูกค้าดูด้านหลังนะทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในรางปลั๊กนี่หมดเลยนะ นะนะไอสายสายไฟทั้งหมดนะจะมาเสียบในรางปลั๊กทั้งหมดนี่สาย power ตัวนี้เป็นเป็นของไมค์นะจะมาอยู่ที่รางปลั๊กหมดเลยอันนี้ก็ของปีนะจะอยู่ที่รางปลั๊กลูกค้าก็เสียบเสียบแค่ตัวตัวเดียวนะเสียบแค่ปลั๊กปลั๊กตัวเดียวนะปลั๊กบ้านไปหาปลั๊กบ้านที่ที่ที่แน่นๆนะนะที่ที่เฮียต้อยทำขายอ่ะที่เฮียต้อยเคยลงบลูทูธไปทำขายว่าแน่นๆนะนะลูกค้าหาที่เสียบนะถ้าลูกค้าถ้าถ้ามีก็ ก็หาปลั๊กแน่นๆแล้วกัน power ของแบรนด์นากาชิตัวนี้นะตัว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 นี้เลยนะมีพัดลมสองตัวแรงๆเลยนะถ้าลูกค้าไปตากแดดเนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวเรื่องเรื่อง power พังเลยนะเพราะว่า power เขาจะดูดความร้อนออกมาตลอดเวลาเลยเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นเมืองร้อนก็เฮียต้อยก็เพิ่มไปสองตัวแรงๆเลย power ของรุ่นนี้นะหนึ่งสามเอ่อครับรุ่น เอ็น เค สามหก เนี่ยข้างหลังก็จะมี cross นะมี cross ถ้าลูกค้าก็ปรับ cross ได้นะเอ่อถ้าลูกค้าต่อทำไม่ได้ใช้ cross นะก็เป็นเบสถ้าเบสแน่นอยู่แล้วเนี่ยก็ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องกด cross ถ้าลูกค้าชอบเบสหนักๆลูกค้าก็กดเข้าไปนะถ้าถ้าสองคูณสองนะถ้าเป็นสองคูณสองลูกค้ากดแค่สองปุ่มนี่พอแล้วก็ปรับความถี่อันนี้คือสองคูณสองนะลูกค้าก็ปรับความถี่ของเบสนะฮะชอบเบสมากเบสน้อยลูกค้าก็บิดดูแต่ข้างบนเนี่ยปรับความถี่ที่เสียงกลางนะลูกค้าปุ่มบนเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกดนะเพราะความถี่ความถี่ลูกค้าก็บิดไปที่เสียงอ่านี่คือ cross นะลูกค้าก็บิดไปเสียงกลางลูกค้าก็ลองปรับดูนะว่าลูกค้าชอบเสียงกลางดังมากดังแบบไหนลูกค้าก็ปรับดูนะข้างบนนี่นะแต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ cross ไม่ได้ใช้ cross นะลูกค้าก็ปลดออกมาเลยถ้าลูกค้าเอาไปทำสี่คูณสี่ทำสี่คูณสี่หมายถึงว่าเบสสี่ใบนะลูกค้าถ้าจะใช้ cross นะกด cross ลูกค้าต้องกดให้หมดเลยนะกดไปให้หมดเลยฮะลูกค้าแล้วก็ลูกค้าก็ปรับความถี่ความถี่สองปุ่มนี่ก็คือลูกบิดสองปุ่มนี่ก็คือ ปุ่มล่างก็ไปด้านซ้ายสองใบ ปุ่มบนก็ไปด้านฝาสองใบนะคือคือความถี่ซ้ายความถี่ขวาที่เฮียถ่ายอยู่อ่ะเป็นสองคูณสองเฮียต้อยก็ปล่อยออกมาหมดเลยเพราะเบรกมันหนักนะเฮียต้อยปล่อยออกหมดเลยเฮียต้อยจะมีฟิวส์ดักไว้นะมีฟิวส์ดักไว้หนึ่งตัวเป็นสาย ไฟดักดักไว้ไว้ไฟลัดวงไฟลัดวงจรไฟช็อตไฟรั่วไฟอะไรเนี่ยฟิวส์เขาก็จะตัดก่อนเขาจะตัด save power ฮะเดี๋ยว power มันจะพังได้ก็เอาฟิวส์นี้ตัดไปก่อนลูกค้าเห็นข้างหลังนี่นะเห็นลูกค้าก็จะงงๆนะแต่ลูกค้าไม่ต้องไปกลัวอะไรฮะทางทางถ้าลูกค้าซื้อซื้อเซตแบบนี้นะทางโรงงานก็จะต่อไปให้แบบนี้เลยนะจะต่อไปให้นี่เลยจะทุกอย่างจะต่อไปให้เป็นแบบนี้เลยนะแบบแบบที่ลูกค้านี่เห็นเนี่ยเพราะว่าลูกค้าไม่ต้องงงเลยนะลูกค้าไม่ต้องไปต่อเองเลยลูกค้าไปถึงก็เสียบปลั๊กได้เลยฮะเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กอันเดียวได้เลยนะลูกค้าอย่างอย่างสาย Speakon นี้นะลูกค้าสาย Speakon นะไออย่าง power ตัวสิบแปดนี่นะ ตัวล่างเนี่ยตัวล่างเนี่ยตัวล่างสีน้ำเงินอ่ะตัวล่างสีน้ำเงินนะตัวล่างเป็นจะเป็นสีน้ำเงินนะลูกค้าเดี๋ยวลูกอ่าตัวล่างเป็นสีน้ำเงินนะไปเบสนะลูกค้าทำทำเป็นเบสนะไปไปที่ตู้เบสนะตัวตัวบนตัวบนสีเหลืองเนี่ยเอาไปที่เสียงกลางนะลูกค้าเอาไปที่เสียงกลาง ตัวบนนี่นะเอาไปที่เสียงกลางนะแล้วเสียงกลางพ่วงกัน แล้วตัวล่างตัวล่างสีน้ำเงินเนี่ยลูกค้าเอามาที่ตู้เบสนะ เอามาที่ตู้เบส แล้วก็ สายมีให้ไปสี่เส้นนะลูกค้าลูกค้าก็เอาเบสเนี่ยพ่วงกัน รูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกได้รูหนึ่งฮะแต่ขอให้ขอให้ตู้เบสมันพ่วงกันเอาเอามาเข้าเนี่ยเอามาเข้าใบไหนก็ได้นะลูกค้าแต่แต่ก็ขอให้ตู้เบสมันพ่วงกันเท่านั้นเองอะรูไหนก็ได้นะอย่างเสียงกลางก็เหมือนกันเสียงกลางเนี่ยกันบนเนี่ยลูกค้ามาเข้าเสียงกลางนะ นะใบไหนก็ได้นะลูกค้าใบไหนก็ได้รูไหนก็ได้นะแต่ขอให้ตู้สองใบมันพ่วงกันเท่านั้นเองรูไหนก็ได้รูบนก็ได้รูล่างก็ได้นะลูกค้าเสียบเข้าไปเลยฮะก็มีก็มีแค่นี้นะที่ที่ลูกค้าไปต่อแล้วก็เปิดเสียงได้เลยนะถ้าลูกค้ากลัวกลัวไม่ได้จริงๆนะลูกค้าโทรเข้าบริษัทได้เลยนะทางทางทีมงานบริษัทก็จะแนะนำให้ลูกค้าละเอียดยิบเลยนะลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะลูกค้าไม่ต้องเกรงใจเลยอย่างลูกค้าลูกค้าอย่างเฮียต้อยใช้ดอกสิบแปดตัวนี้เลยนะสิบแปดของของเฮียต้อยเองนะของแบรนด์นากาชิเองเลยแม่เหล็ก แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบนะลูกค้าแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งแปดสามหกนะลูกค้า เอ็น เค หนึ่งแปดสามหกนะเป็นแบรนด์นากาชิเลยนะแล้วแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ ก็พันวัตต์นะลูกค้า เป็นโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊มกระดาษแข็งๆนะลูกค้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยเฮียต้อยใช้ใช้ดอกตัวนี้เลยนะอย่างสองรุ่นนี้นะลูกค้ารุ่นนี้เอาไปตู้ออเดอร์หกกับตู้ บี วี นะเฮียต้อยก็ใช้ดอกตัวเดียวกันนี่แหละเสียงกลางเนี่ยเสียงกลางตัวที่เฮียต้อยส่งโรงแรมนะเนี่ยลูกค้าเฮียต้อยเปิดให้ลูกค้าดูเลยนะนี่นะเสียงกลางก็จะใช้ดอกดอกแม่เหล็กร้อยหกสิบนะลูกค้า เป็นแม่เหล็กร้อยหกสิบเลยนะลูกค้านี่นะเป็นของปั๊ม เสียงกลางที่เฮียต้อยใช้อ่ะนะเป็นกระดาษตัวนี้เลยนะกระดาษแข็งๆตัวนี้เลยนะเฮียต้อยใช้แหลมตัวนี้นะตัวนี้ก็ร้อยยี่สิบมิลเลย นะแม่เหล็กก็ร้อยยี่สิบเลยนะลูกค้า ไม้อัดนะลูกค้าไม้อัดยี่สิบมิลนะลูกค้านะ แล้วก็ ข้างในก็มี network นะ network ที่เฮียต้อยทำเองอ่ะ ตัวเนี้ยที่ที่ที่ทำให้เสียงดีอ่ะเฮียต้อยทำเฮียต้อยทำเฉพาะ network นะ ว่ามีอะไรต้องบอกลูกค้าตรงไปตรงมา ก็ไอเฮียต้อยไปซื้อทองแดงที่มันมีมอกมาพันเองอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพันเองนะแต่ว่าดอกพวกดอกเนี่ยพวกพวกที่เมืองจีนเขาส่งมาให้พวกดอกพวกอะไรพวกเนี้ยพวกพวกที่เมืองจีนเขาส่งมาให้เฮียต้อยทำเฉพาะตู้กับ network เท่านั้นเองพวกนั้นเขาไม่ขึ้นสนิมนะลูกค้า นะตะแกรงก็มีมีกันฝุ่นนะมีมีมีผ้ากันฝุ่นอยู่ข้างในฟิลเตอร์กันฝุ่นได้ด้วยตะแกรงนี่ก็เป็นตะแกรงปั๊มนะลูกค้าเป็นทรงที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอ่ะนะเนี่ยดูนะ สีก็สีก็พ่นเองแล้วก็ข้างหลังก็เป็นเพจเพจเพจอย่างนี้เลยนะข้างหลังนี่ก็มีตัวตัดแหลมได้ด้วยนะลูกค้าสวิงนี่คือ สวิงนี่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบแหลมลูกค้าก็ตัดแหลมเลยนะ สิบแปด สองคูณสองก็จะมี ตู้เบสนี่นะตู้เบสที่ลูกค้านี่เห็นนี่นะสองใบนะแต่ว่า ชุดเริ่มต้นนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยลูกค้าก็จะได้เป็นเสียงกลางตัวนี้นะเป็นเสียงกลางตัวที่ตัวธรรมดานะตัวดอกดอกแค่สี่ร้อยวัตต์เองแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบมิลนะเป็นเสียงกลางแหลมจรวดนะแหลมจรวดนี่ก็แม่เหล็กแค่สามร้อยวัตต์เองแม่เหล็กก็เอ่อแม่สามร้อยวัตต์แม่เหล็กก็หนึ่งร้อยห้าสิบมิลเองนะเป็นแหลมจรวดเป็นตู้ทรงนี้นะลูกค้าลูกค้าก็ได้เป็นทรงนี้ไปนะเป็นเสียงกลางธรรมดานะก็จะมี power ตัวเนี้ย power ตัว เอ็น เค หนึ่ง เอ็น เค สามหก นี่หนึ่งตัวปีหนึ่งตัวนะแต่ไม่มีในไม่ได้จัดชุดไปใน rack นะลูกค้าจะได้แค่นี้นะพร้อมสายพร้อมเปิดเลย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ยก็จะได้ตู้เสียงกลางธรรมดาเนี่ยสองใบสี่ร้อยวัตต์นะดอกสิบห้านิ้วนะก็เบสสองแล้วก็ power หนึ่งปีหนึ่ง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าจะอัปเกรดเป็นเสียงโรงแรมเป็นอัปเกรดเป็นเสียงกลางเนี่ยเป็นตู้โรงแรมที่ว่าเสียงเป็นตู้ที่ต้อยทำส่งโรงแรมนะเป็น A บวกเลยนะ ลูกค้าก็เพิ่มอีกใบละ สี่พัน นะคือหมายถึงอัปเกรดมาเลยเป็นใบละ สี่พัน เปลี่ยนไปเลยฮะอัปเกรดไปเลยเปลี่ยนไปเลยลูกค้าไม่ได้เสียงกลางตัวตัวอยู่ในชุดนะจะอัปเกรดตัวนี้ไปเลย สี่พัน บาทนะ สี่พัน บาทก็เป็นได้เสียงโรงแรมเลยแต่เรื่องถ้าลูกค้าไม่ได้มาฟังเสียงที่โรงแรมเออไอไม่ไม่ได้มามามาฟังเสียงที่บริษัทเนี่ยเรื่องเสียงเสียงกลางนะเฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าแล้วกันว่าเสียงดีฮะเสียงดีเฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าเลยนะเรื่องเสียงกลางเสียงดีแต่เบสยังไงมันได้อยู่แล้วฮะลูกค้าก็อัปเกรดไปใบละใบละ สี่พัน นะต่อใบนะลูกค้าแล้วก็ถ้าลูกค้าจะใส่จะให้จะให้ใส่ตู้ rack ให้ใส่ใส่ตู้ rack เลยนะถ้าใส่ตู้ rack ก็คือ rack rack ตัวเนี้ยใบละ สองพันแปดร้อย ใบละนะต่อใบนั้นใบละ สองพันแปดร้อย นะถ้าลูกค้าจะให้ใส่ เอ่อใส่ลูกค้าจะใส่เป็นชุดนี้เลยนะเป็นชุดมีไม้มีปลั๊กนะไม้ไม้นี่ก็ไม้ลอยคู่อย่างดีเลยอันนี้คือที่ลูกค้าเห็นนี่ก็คือเป็นเครื่องรับไม้นะเป็นเครื่องรับสัญญาณเฉยๆก็จะเป็นไม้ตัวนี้นะลูกค้า เป็นไมค์ลอยคู่นะกล่องอลูมิเนียมนะจะเป็น ไมค์เอ่อตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะลูกค้าจะเป็นได้สองตัวเลยนะได้สองตัวเลยเป็นไมค์ลอยคู่รับสัญญาณได้ร้อยเมตรนะลูกค้าเท่าที่เคยเฮียต้อยเคยลองให้ลูกค้าดูนั่นแหละคือเป็นกล่องอลูมิเนียมก็ตัวนี้ไมค์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ นะลูกค้าเป็นไมค์ลอยคู่นะแล้วก็ลูกค้าก็ใส่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ นะเป็นแบรนด์นากาชิเลยนะลูกค้าข้างหน้าก็ชาร์จโทรศัพท์ได้นะก็ลูกค้าก็ลองรวบรวม เงินดูว่าเป็นเท่าไหร่ข้างหลังเนี่ยจะมีสายให้สี่เส้นเป็นสายสองเมตรนะพร้อมหัว speakon เลยลูกค้าไปเปิดได้เลยถ้าลูกค้าจะเอา ห้าเมตรสิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็ได้นะลูกค้าก็สั่งส่วนต่างนะลูกค้าหลังจากสองเมตรเมตรละยี่สิบห้าบาทส่วนต่างนะหลังจากสองเมตรไปแล้วนะเมตรละยี่สิบห้าบาทนะลูกค้าก็สั่งแอดมินได้เลยเรื่องค่าขนส่งนะลูกค้าขนส่งอย่างชุดชุดนี้เป็นชุดใหญ่ชุดสิบแปดนะสิบแปด สองคูณสอง สี่คูณสี่หรือว่าสิบห้าเอ่อ สี่คูณสี่นะสามชุดเนี่ยนะโรงงานไม่ได้รวมค่าขนส่งนะ สิบแปด บี วี นะลูกค้ากับสิบ สิบแปด ออเดอร์หกนะลูกค้าราคาเท่ากันฮะราคาเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันราคาเท่ากันนะ